สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับสู่รายการสะดุดคนดังกับเล็กซี่ขยี้ดารา mayahotnews ค่ะ
อ่ะวันนี้อยู่กับหมอคุง mayahotnews นะครับ
ต้องบอกค่ะคุณผู้ชมค่ะบุคคลท่านนี้ไม่ธรรมดาค่ะ เพราะอะไรรู้ไหมคุณผู้ชมเขาโชว์พลังเสียงหลากหลายรายการนะ จนหลายๆคนเนี่ยรู้จักเขาเป็นอย่างดี และที่สำคัญไปมากกว่านั้นชีวิตของเธอดราม่าและรันทดมากๆ กว่าจะเดินบนเส้นทางสายดนตรีไม่ได้ง่าย ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบค่ะคุณผู้ชม ตลอดระยะเวลาเกือบ แปด ปีเต็มๆ กับการเดินตามความฝันของตัวเอง จนวันนี้มีซิงเกิลของตัวเองแล้วนะคะเธอจะรู้สึกอย่างไรบ้างค่ะ ขอต้อนรับน้องต้นขิงฐิติกาญจน์กราบสวัสดีค่
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ะ
ับโอ้โ
สวัสดีค่ะ
นี
ห ประวัติไม่ธรรมดา
่
เอ้
ค่ะ
ประวัติไม่ธรรมดา
ย
เราคุ้นเคยกับน้องต้นขิงเนี่ยจากเวทีการประกวดหลายเวทีเลย
ครับ
ใช่ค่ะ
อืม
นะครับมีเวทีไหนบ้างน้องต้นขิง
เวทีแรกเลยเวทีไม้ไม้ทองคำ
โอ
โอ
ค่ะไป้ เวทีสองก็ซีซั่นน่าจะเป็นซีซั่นที่สี่
ซีซั่นไหนลูก อ่า
ค่ะ
ใช่ค่ะ
โอ้ซีซั่นสี่ก็นานแล้วเหมือนกันเนาะหลายปีเนาะ
นานแล้วค่ะประมาณหกปีได้แล้วนะคะ
อืม
ค่ะ
หก หกเจ็ดปีได้แล้ว
อ่าแล้วมีรายการไหนอีกคะ
ครับ
มาสเตอร์คีย์เวทีแจ้งเกิดอ่
โอ
โอ้
รายการนี้ก็ดั
า
อันนี้ดังมาก
ง
ใช่ค่ะ
อืม
อ่าหลังจากเวทีนั้นมีเวทีไหนอีก
ก็มีเวทีรายการจันทร์พันดาว
โอ
ซึ่งตอนนี้ก็ไม่
ค่ะ
้
มีอยู่แล้วนะคะ
อ่า
แล้วก็ไป The The Cover เหมือนขั้นเทพอีกสมัยนั้นนะคะ แล้วทางช่องเจ็ด
ค่ะ ตอนนั้นคุณเสียงคล้ายใคร
อืม
พี่อุค่ะ
อุหฤทัยโอ
อุหฤทัย
ใช่ค่ะ ไม่รัก
โอ
้
ดีอ่าประมาณนั้น
้ รายการยังมีอยู่ไหม
ไม่มีแล้ว
เออก็ถือก็ถือว่าเป็นเป็นนักร้องสายประกวดคนหนึ่งเนาะ
สายประกวด
ค่ะ หาประสบการณ์ค่ะ
อ๋อ ค่ะแล้วไปเวทีไหนอีกคะ
แล้วก็คู่เฟซคู่แฟนแล้วก็
อืม
I Can See You Voice พอ
โอ
ค่ะ
หลังจากนั้นก็จะเป็นเหมือนรายการ
้
อ่า
โชว์แล้วอะไรประมาณนี้ค่ะ
โอ้หลายหลายเลย
เยอะเลยค่ะ
คือต้องบอกว่ามีทั้งชนะแล้วก็มีทั้งแพ้
ใช่ค่ะ
ความรู้สึกของผู้เข้าประกวดเนี่ยความรู้สึกยังไงบ้างกับการแข่งขันมีทั้งแพ้มีชนะคุณรู้สึกไง
มันก็มีความคาดหวังนะคะ ในตอนนั้นก็เราก็อยากให้มันเข้ารอบลึกๆ เพราะว่า
ค่ะ
อืม
ตอนนั้นตอนนั้นน่ะประสบการณ์ของขิงขิงคิดว่ารายการน่ะก็คืออาจจะทำให้เราอะไปสู่ความฝันที่เราอยากจะมีซิงเกิลเป็นศิลปินได้เราก็คิด
อื ม
อืม
อย่างนั้นนะคะ เพราะถ้าเข้ารอบลึกๆไปอาจจะไปโดนตาพี่ๆคนใดคนหนึ่งอาจจะมาทำให้เราเป็นศิลปินได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ณตอนนั้นเราคิดอย่างนั้น แต่ว่าพอพอได้เข้าไปปุ๊บพอเข้าไปในรอบปุ๊บเราก็รู้สึกว่าณตอนนั้นก็เสียใจนะที่แบบไม่ได้เข้า
อืม
อืม
ไม่ได้ไปต่อ แต่พอเข้ามากระเถิบไป เอ๊ะ มันไม่ มันไม่น่าเสียใจแล้วอะ
อืม
อืม
พอมันออกจาก รายการนั้นปุ๊บ มันมี contact เพิ่มขึ้น
อ๋อ
อืม
มีงานติดต่อมา มีพี่ๆแฟนคลับติดตามกันเยอะ จากที่แบบว่าไม่มีใครรู้จักหนูเลย
ค่ะ
ครับ
อ่า
ก็มีคนมาติดตามมาให้กำลังใจ support ส่งขนมส่งอะไรก็แบบ
อืม
มันเป็นเหตุการณ์ที่แบบหนูไม่เคยเจออะค่ะ มันเป็นเด็ก
อืม
อ๋อ
บ้านนอกเด็กเพชรบุรีอะค่ะ พี่เข้ามาแบบ เอ๊ะทำไมพวกพี่ๆเขาใจดีกับหนูจังเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อ๋อ
ด้วยความที่แบบเราก็เออ ความในในการที่เรามาเอาตัวเองมาหาประสบการณ์เนี่ย มันไม่ใช่ว่า เราประกวดเข้ารอบเนี่ยไม่เข้ารอบแล้วเราจะมีมีผลเสียนะ
อ
อืม
ื
หมดกำลังใจนะไม่ใช่เลยมันมันกลับทำให้เราอะได้ก้าวเติบโตไปได้อีกอย่างเงี้ยค่ะ
ม อืม ค่ะ
ครับ
เออขิงก็เลยมีกำลังใจสู้ต่อ
นี่คือ คือสิ่งที่สำคัญมากๆนะน้องๆเยาวชนทุกๆคนที่เดินสายในเรื่องของการประกวดร้องเพลงบางทีมีแพ้มีชนะ
อืม
ใช่ค่ะ
อันนี้เราต้องเข้าใจในมุมนี้ด้วยแล้วก็ทุกเส้นทางมันมีการก้าวเดินทุกเส้นทางมันมีแมวมองมีคนชักชวนเราอยู่แล้วมี
อืม
ใช่
ครับ
connection นะฮะ
ใช่ค่ะ
แต่ชีวิตต้นขิงไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ
ถูกต้องค่ะ
เริ่มต้นมาจากการเป็นเด็กจังหวัดเพชรบุรี
เพชรบุรี
คุณ
อืม
ใช่
พูดเหน่อไหมคะ
พูดเนอเลย
เหน่อเลย
เออ
ฮะเนี่ยพอฟังนะตอนแรกไม่ฟังดูไม่ออกนะคุณผู้ชมหลังจากนั้นเออเริ่มรู้แล้วว่าเริ่มเหน่อ
<laughs> ค่ะ
เออ
นะฮะหลุดเหน่อออกมาใช่ไหม
หลุดเนอไม่หลุดละค่ะเหมือนพูดเป็นกิจวัตรประจำวันจนหนูติดเป็นภาษานี้ไปแล้ว
แต่มันก็เหมือนเป็นเป็น
อ๋อ
character ไปเลยเนาะ
อ่า
character
น่ารักดี
ค่ะ
<laughs> เพราะว่าในเพลงที่หนูใส่ไปหนูก็ใส่ความเหน่อของหนูไปด้วย
อื
โอ
อืม้เพื่อให้แบบว่าพี่ๆที่ยังไม่รู้จักหนูอะค่ะ
ม
ค่ะ
ได้รู้จักความเป็นตัวตนรากฐานของที่บ้านหนูด้วย
อ๋อ ก็คือที่บ้านเป็นคนเพชร เพชรบุรีโดยกำเนิด
เพชรบุรีแท้ๆเลยโดย
อืม
เลย
กำเนิดเลยใช่ค่ะ
ค่ะ ชื่นชอบการร้องเพลงตั้งแต่อายุเท่าไหร่คะ
ย่าอายุเด็กๆเลยค่ะประมาณเริ่มประกวดร้องเพลงก็ประมาณอยู่ปสองค่ะแต่คุณพ่อเนี่ย
อืม
อ๋อ
เห็นแววเอาจับไปขึ้นเวทีที่บ้านแถวบ้าน
อืม
อืม
แถวญาติเขามีงานบวชเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็ขึ้นไปร้องเลยเพลงแรกหนูจำได้เลย
อ่ะ
อ่า อะไรนะปริญญาใจ
โอ้โห
อ๋อของพี่นางสิริพร
เนอ เป็นเพลงที่แม่หนูชอบ
นะ
ครับ
แล้วหนูก็แบบว่าฟังไม่เคยไปร้องที่ไหนเลยนะหนูก็ฟังฟังฟังไปปุ๊บ
ค่ะ
พ่อบอกเอาขึ้นไปร้องเลยคาราโอเกะอะไรเงี้ย
อืม
อืม ๆ
ขึ้นไปร้องปุ๊บ พอไปร้องหนูก็ไม่รู้หรอกค่ะความเพราะหรืออะไรตรงนั้นเราไม่รู้เลยแต่รู้ว่าข้างหน้าตังเยอะแยะเลย
อ่า
อ๋อ
<laughs> พี่ๆญาติๆให้ตังกันเอ้าเดินหยิบตังกันแบบว่าสนุกสนานกันไปเลย
ค่ะ อ๋อเหรอ มันทำให้มีแรงฮึดในการที่ชอบร้องเพลง
ชอบร้องเพลงค่ะแล้วก็ตอนแรกอะขิงคิดว่าอาชีพทำไมเป็นนักร้องแล้วแบบ
ค่ะ อืม
เรายังไม่รู้ว่าเอ๊ะมันรักใจรักในการร้องเพลงมันคืออะไรอะไรเงี้ยแต่รู้สึกว่าเรา
อืม
happy ที่มีมีคนมาชื่นชมเราเยอะ
อืม
อืม
อ่าเราก็รู้สึกว่าเราชอบ เราชอบตรงนี้อะไรทีนี้เราก็เลยเดินหน้าต่อไปเลย
ค่ะ ค่ะ
อา
พ่อก็บอกเห็นแววปุ๊บจัดเลย
อ่ะ
ครับ
พ่อฝึกให้ตั้งแต่นั้นเลย
พ่อฝึก
แต่ พ่อฝึกให้แต่ว่าชีวิตก็ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ
อืม อ่
เห็นบ
ใช่
า
อกว่า
ค่ะ
ชีวิตเนี่ยผ่านมรสุมชีวิตมาค่อนข้างที่จะหนักเหมือนกันใช่ไหมครับ?
ใช่ค่ะพอช่วงช่วงเวลาหนึ่งอายุสิบห้าก็มาเสียน้องชายด้วยอุบัติเหตุ
อืม โอ
อื้ม
ก็เป็นครั้งครั้งแรกที่ที่ทางบ้านสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่เลย
ค่ะ
แล้วพอห้าปีต่อมา
อืม
ก็ไม่คิดไม่ฝันว่าคุณพ่อจะมาป่วยล้มป่วยเป็นมะเร็งเงี้ยค่ะ
อื
อืม
แล้วเหมือนมันก็เหมือนฟ้าผ่าเหมือนใจสลายว่าทั้งครอบครัวเหมือนจะขาดเสาหลักครอบครัวไปอย่างเงี้ยค่ะ
ม
ค่ะ
อืม
แล้วเราก็รู้สึกว่าตั้งตัวไม่ทัน
อืม
แต่หนึ่งหนึ่งสิ่งที่หนูจะทำให้พ่อเลยเพราะพ่อพูดไว้ก่อนก่อนที่ท่านจะเสียว่าอยากเห็นลูกสาวอะ ออกร้องเพลงออกรายการทีวี
อื
โอ
อื
ม
มใช่
แล้วพ่อทันได้เห็น
ไม่ทันค่ะ
อ๋อไม่ทันได้เห็น
อืม
ใช่
ลูกสาว
เสีย
ค่ะไม่ทันไม่ทันไม่ทัน
ออกรายการทีวี
หนูก็เลยทำตามที่ตอนนั้นน่ะหนูรักในการร้องเพลงอยู่แล้ว เพราะว่าระหว่างทางหนูก็ไปรับจ้างร้องเพลง
ค่ะ
อืม
แต่สมัยนั้นไม่ได้รับจ้างแบบว่าแต่งลุคนี้นะคะ ต้องแต่งผู้หญิง
อ่าแต่งเป็นผู้หญิง
ค่าตัวสามร้อยบาทค่ะ
อ๋อ
อ๋
พี่
อ๋อ
อ
<laughs> สมัยนั้น
ตอนนั้นยังไม่มีแบบโปรไฟล์ไง
ไม่มีค่ะยังไม่มี
อืม
ค่ะ
ใครรู้จักร้องงานแถวบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็ทำแบบนั้นเลยแล้วก็พอมาถึงเสียพ่อไปปุ๊บเราก็เปลี่ยนละ เราจะไม่เดินทางตรงนี้ละ เราจะไม่รับงานตรงนี้ละ
อืม
เราจะตั้งใจเรียนให้จบ พอเรียนจบปุ๊บขิงก็เลยเอาตัวเองอะค่ะ เข้ามาหาโอกาส
อ๋
แล้วก็ทำ
อืม
อ
ตามที่พ่อบอกเลย เข้ามารายการไม้ทองคำรายการ
ค่ะ
อ๋อก็ถือว่ายังไม่ทิ้งความฝันของ
แรกเลย
ใช
ไม่ทิ้ง
ตัวเองแล้วก็เป็น
่
ใช่ค่ะ
ความฝันของคุณพ่อด้วย
อืม
ใช่ค่ะ
และความฝันนอกจากการประกวดแล้วอีกหนึ่งความฝันนั่นก็คือการออกซิงเกิล
อืม
นะฮะซิงเกิลนี้ถือว่าเป็นซิงเกิลที่เท่าไหร่แล้วน้องน้ำขิง
ซิงเกิลที่สองค่ะ
สองอ่ะซิงเกิลแรกชื่อ
อ๋อ
ซิงเกิลแรกชื่อเพลงแค่เพื่อนค่ะแม่ค่ะ
เพลงว่าอะไร ค่ะแค่เพื่อนค่ะแม่
อ๋อ
แค่เพื่อนค่ะแม
เออ่
อ๋อเต้นเหรอเพลงเต้น
อ่า ใช่เป็นแบบจังหวะโจ๊ะโจ๊ะเต้นเต้นมีท่าเต้นโจ๊ะ
โจ๊ะโจ๊ะหน่อย
ค่ะ
โจ๊ะเลยค่ะ
อ่าเพลงที่สองเพลงซิงเกิลนี้ชื่อว่า
เน้นเน้นเน้น
เน่
เออชื่อไม่
เอ
เน่
ธรรมดานะเน้น
ค่ะ
พี่หมอคุงได้ดูยังคุณได้ดู
เน้นเน้นเน้น
เอ็ม วี ยัง
ได้ดูแล้ว
ค่ะ
เห็นมีพี่องค์พี่เอด้วยใช่ไหมเ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ออ
อ่า
นางงามของเรา
ทำไมถึงเอาพี่เอมาเล่น เอ็ม วี เน้นเน้นเน้นคะ
ด้วย ค่ะด้วยตัวเหตุด้วยตัวเหตุการณ์ของเรื่องราวความรักของพี่เขาค่ะมัน
ค่ะ
อืม
มันตรงกับเนื้อหาของเพลงของขิงมากๆเลย
อืม
อืม
ก็เลยให้พี่ๆทีมงานนะทาบทามพี่เอเข้ามาเล่น
อืม
อืม
พี่เขาก็บอกพอขอทาบทามไปปุ๊บพี่บอกว่า พี่ไม่เคยเล่นมิวสิกวิดีโอของใครเลยนะของขิง
อ่า
ค่ะ
เป็นเพลงแรก แล้วเป็นเพลงที่ใช่แล้วแล้วโดน
อ่า
แล้วพี่เชื่อว่าไม่ใช่ว่าพี่หรอกอีกหลาย ๆ คนก็เคยโดนเหตุการณ์นี้เหมือนกันเขาก็
ค่ะ
อืม
เลยอ่ะโอเคพี่รับเล่น
โอ้พี่เอสวยมากอ่ะ
จังหวะมัน จังหวะมันมันตรงล็อกกันพอดี
สวยมาก
ค่ะ
เนาะ
ใช่ค่ะบอก
อ่า
วันนั้น
เนื้อหาเนื้อหาเป็นไงบ้างคะในเน้นเน้นเน้น
เนื้อเนื้อหาไปประมาณว่าในในมิวสิกวิดีโอคือเหมือนเหมือนพี่เอเป็นแม่ค้า
ค่ะ อ่า
อยู่ในตลาดนะคะ
อืม
ขายของอยู่แล้วก็มีแฟนเนี่ยแฟนคนนี้เป็นเป็นแบบว่าไม่ช่วยทำงานนะคะ
ค่ะ
อ่
ให้
แฟนเด็กแฟนเด็ก
า
อ่าแฟนเด็กแล้วก็ให้โอนตังอย่างเดียว
อ๋อโอนอย่าง
อ๋อ
อืม
เดียว
อุ้ยมันคล้ายๆชีวิต
ให้โอนอย่างเดียว
เออเออ
พี่เอหรือเปล่านะ
เออ
เออแล้วยังไงโอนตังอย่างเดียว
ให้ อ่าให้โอนตังอย่างเดียวแล้วทีเนี้ยพอเวลามีเนี่ยอย่างพี่โลเออพี่พี่ฝ้ายเนี่ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อ่า
เขาเข้ามาจีบมาอะไรอย่างเงี้ยอ่ะก็หึงก็ห่วงไม่ยอมให้ใครมาจีบเลย
อ่า อ๋
อ๋
อ่าแต่
อ
อ
พี่เออะคือใครจะมาจีบอะเขารู้เท่าทันหมดแล้ว เ
อ่า
ค่ะ
พราะว่าประสบการณ์ชีวิตอะเขาโดนมาหมดแล้วเอ
อ๋
อ๋อ
อ
อ
ใครจะมาจีบด้วยรูปแบบไหนอะเขารู้ทัน
ค่ะ
อ่าประมาณนี้ค่ะสื่อสารประมาณนี้
เน้นเน้นเน้น
เน้นเน้นเน้นเลย
เน้นนี่คือเน้นเรื่องเงินหรืออะไร
เน้นเงินเน้นเน้นทุกอย่างเลยค่ะ
เน้นทุกอย่าง
แล้วก็เป็นคำที่ตรงๆค่ะ อย่างเช่น
อ่า
ค่ะ
มีคำว่าเลี้ยงหมาดีกว่าเยอะ
อ๋
อ๋
อ่าสตอบแหล่
อ
อ
อะไรประมาณนี้ค่ะ
นี่เห็นบอกว่าได้รับกระแสการตอบรับดีมากๆจากโซเชียลเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ทางโซเชียลทางแพดเรียวนะคะ
ค่ะ
ของทางเพจนะคะ
ค่ะ
พอเอาลงไปปุ๊บแค่ท่าเต้นเองนะคะ
อืม
อืม
คนตอบรับมาสองล้านห้าเลยเขายอดวิวสอง้ล้านห้าเลย
โอ โอ
ยอดถล่ม
หนู
้
ทลายเลย
งงเลยหนูแบบโอ้โหแบบปลื้มใจดีใจมากๆเลยค่ะแบบโอ้โหแล้วก็แบบพอลงไปอีกคลิปหนึ่งก็ล้านขึ้นล้านขึ้นหมดเลย
ค่ะ อ่ะ
โอ
ค่ะ
ก็เป็นแบบ
้
ทำให้พี่ๆในในในทุกคนในทีมงานก็ดีใจกันทุกคนเลย
อืม
แล้วก็ตอนนี้ค่ะ
อ่า
ยอด TikTok ขึ้นไปเรื่อยๆเลยค่ะ แล้วก็มีพี่ๆไป cover
อ๋
ตีจังหวะกลอง
อืม
อ
แล้วก็ไปร้องกันเป็นจังหวะในในในที่เขา cover นะคะ
ค่ะ
อืม
อืมก็
แต่จริงๆแล้วเพลงนี้ซิงเกิลเนี้ยเพิ่งปล่อยมาแค่เดือนเดียว
เดือนเดียวค่ะ
เดือนเดียวแต่
โอ้โหได้รับกระแสการตอบรับงี้
กระแสดีนะ
กระแสดี
ค่ะ
โอ
มากเลยค่ะ
้
พี่ๆตอบรับกันดีมากหนูก็ชื่นใจอะคนทำเพลงแล้วก็ทีมงานเขาก็ตั้งใจกันเต็มที่ค่ะ
ใช้เวลาถ่ายทำนานไหมครับ
อ๋อ
วันเดียวค่ะ
มิวสิกอ๋อวันเดียว
ใช่เพราะว่ามันเป็นอะไรที่มันค่อนข้างจะลงล็อกอะค่ะ
อ่า
ค่ะ
พี่เอเขาก็แสดงแบบเป็นตัวเขาเองเลย
อ๋
อ๋
ใช่ค่ะ มันก็เลยไม่ต้อง
อ
อ
แบบว่าอะไรมากมายวันเดียวเสร็จเลย
น้องน้ำขิงต้องเต้นด้วย
อ่าใช่ค่ะ
ใช่ไหมเต้นข้างพี่เอ
ใช่เพราะพี่เอเป็นคนออกแบบท่าเต้นด้วย
อ๋
โอ้โห
ค่ะ
อ
พี่เอเก่ง
สนับสนุนน้องเต็มที่เลยบอกว่าเพลงนี้มันต้องมีท่าเต้นนะน้องขิงอะไรเงี้ยเดี๋ยวพี่ช่วยกันคิด
ค่ะ
ก็คิดวัน
นี่ไปถ่ายกันที่ไหน
อ๋อ
นั้นสดๆเลยที่ตลาดน้ำอโยธยาค่ะ
คะ อ๋อ
อ๋อนอกจากเป็นนางเอกแล้วคิดท่าเต้นให้ด้วยนะ
คิดท่าเต้นให้ด้วยโห
เลิศเลิศเลิศ
เออ
แม่เป็นเจ้าแม่ TikTok ไปแล้วค่ะตอนนี้โอ
ค่ะ
เออ
อ่ะใน้เมื่อน้องน้ำขิงมาในรายการของเราทั้งทีนะคะมาถ่ายทอดท่าเต้นหน่อย
เออท่า
อ่า
นะคะ
เต้น
ได้ค่ะ
เผื่อชาว TikTok ชาวโซเชียลเนี่ยเขาจะเอาท่าเต้นนี้เนี่ยไปทำตามกันแล้วไปเต้นไปพร้อมๆกันเน้นเน้นเน้น
ใช่
อืม
ต้องมีท่ายังไงบ้างคะ
ค่ะ ประมาณแบบ ประมาณเลวอย่างเธอ
อ่าเร็วอย่าง
อ่า
ไม่ขอเจอดีกว่า
เธอ อ่
อ่า
สตอบอแหล
า สตอบอแหล
มีสตอบอแหล ฉันขอลาขอลา สันดานอย่างเนี้ย
อ่า
แถวบ้านเรียกแมงดา
อ๋
อุ้ย
อ่า
อ
บายนะบายนะขอลา
เออ
เลี้ยงหมาดีกว่าเยอะ
เออ
เออเฮ้ยท่าเต้นง่ายนะ
ใช่ค่ะจำ
ไม่ยาก
ไม่ยากไง
ง่าย
ไม่ยากเออ
นี่อันนี้ก่อนแล้วก็อย่างนี้
ใช่ค่ะ
อ่
ใช่ไหม
ใช่ค่ะอ่าเต้น
า
เอ
ได้แล้ว
เออ
อแล้วก็อันนี้นี่เนี่ย
ไม่ยาก สะบัด
เออ
ก็ก็วันที่ขิงออกเพลงไปประมาณอาทิตย์หนึ่งอะค่ะ
สะบัดเออ
พอไปทำบุญปุ๊บพี่ๆเขามีทัก
ค่ะ
นี่น้องต้นขิงเน้นเน้นเน้นหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อ่า
อืม
พี่ขอเต้นลง TikTok ด้วยได้ไหมสอนท่าพี่ด้วยปุ๊บ
ค่ะ
พอหนูสอนเขาไปปุ๊บเขาก็เลยเต้นได้เลยวันนั้น หนูก็เลยเอาเอาคลิปของพี่เขามาลงช่องหนูด้วย
โอ
อ
อ๋อก็ถือว่ากระ
ืม
้
แสตอบรับดีมากๆนะครับ
ใช่เขามีคนจำได้แล้วล่าสุด
จำได้
อืม
และเพลงเนี่ยเนื้อหามันค่อนข้างแรงนะมีคำว่าแมงดงแมงดาด้วยอ่ะ
อืม
ใช่ค่ะ
แล้วมีคนพูดถึงคำพวกคำในนี้บ้างไหม
มีมีก็มีในโซเชียลก็มีว่าทำไมแบบเขาคิดว่าพี่เอไปกัดไปแซะอะไรเขาหรือเปล่าหนูก็เลยบอกว่าจริง
อ่า
ๆ แล้วว่าเพลงเนี้ยมันทำมาก่อนที่จะ
ก่อนจะมีเรื่อง
อืม
มีเรื่องมีราวกัน
ราวอ่
อ๋
อีกอ่าเราก็เลยบอกว่า
า
อ
พี่เอเนี่ยแค่เป็นตัวแสดงแสดงในในในเรื่องในในมิวสิกวิดีโอแค่นั้นอะไรอย่างเงี้
มิวสิก
ค่ะ
ยเป็นแค่สื่อสารให้คนที่ไปเจอความรักในรูปแบบเนี้ย
อืม
อืม
เขาได้มีสติในการเลือกคนรักเลือกความรักให้ดีให้กับตัวเอง
โอ
อืม้
อันนี้จริงนะ
อืมประมาณนี้เองค่ะ
ใช่อย่างที่บอกจังหวะเวลาแล้วก็
ค่ะ
ไปตรงกับเรื่องราวของพี่เอพอดีมันก็
ใช
อืม
เลยพ่อเหมาะพอเจาะกันเลย
ใช่ค่ะ
ใช่
นะครับ
ต้องถามกันแบบนี้พอซิงเกิลนี้ออกไป คนในครอบครัว ว่ายังไงบ้างไอ้คุณแม่
โอ้แฮป แม่ happy มากเลยค่ะแม่เนี่ยนั่งปั่นตั้งแต่เช้ากับวันเย็นสามเวลา
ค่ะ เออ
อ๋อ
เลยแม่บอกว่า
ค่ะ
หนูหนูยอดมันขึ้นยังยอดมันขึ้นยัง
เอ
เออนะ
อ พ่อแม่ดู
แม่
ทำงานกันเป็น
ไป
แม่ก็บอกว่า
ทีม
เออ
หนูแล้วแล้วมันต้องยอดเท่าไหร่มาถึงจะดังไง
เอ
ค่ะ
<laughs> แม่
อ
เออเนี่ยน่ารักคนในครอบครัวจะเป็นอย่างเงี้ย
เป็นความน่ารักใช่ค่ะ
และได้บอกคุณพ่อไหม
บอกหนูก็บอกก่อนที่จะมาถ่ายทำมิวสิกวิดีโอหนูก็จะบอกจุดธูปบอกพ่อพ่อเนี่ยเป็นเพลงที่สองของหนูแล้วนะเนี่ยเนี่ยขอให้แบบพ่ออวยพรนะดูอยู่หนูบนฟ้าเนี่ยอวยพรให้ประสบความสำเร็จนะให้พี่ๆเขาตอบรับหนูยอมแบบรู้จักหนูมากขึ้นนะอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ อืม อืม
อืม
ก็บอกทุกครั้งที่ทำอะไรหนูก็จะบอกท่านตลอด
ค่ะ
เนาะเพลงนี้ก็จะมีสไตล์กลิ่นอายของความเป็นลูกทุ่งอิน
ใช
เป็นลูกทุ่งอินดี้ใช่ค่ะแล้วก็จะบอกว่าพี่ๆที่เข้ามาแบบว่าอาจจะเข้าใจว่าเอ๊ะพี่เอไปแซะอะไรหรือเปล่าแต่จริงๆแล้วว่าในการอัดร้องในในวันที่อัดร้องอะขิงใส่อารมณ์ไปประมาณแบบให้เป็นแบบงอนๆกับแบบประชดประชันมากกว่าเราไม่
ดี้นิดนึง่ อืม
อืม
ได้ตั้งใจที่จะไปด่าตรงๆอะไรขนาดนั้น
อืม
อืม
อยากให้เพลงนี้เป็นแบบว่าเป็นข้อสอนใจละกันเป็นประสบการณ์ดีๆให้กับคนที่ยังไม่รู้อีกว่ามันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นในเรื่องราวของชีวิตของความรักด้วยนะอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม อ
อืม
ค่ะเราจะได้มาฟังว่าอ๋อมันมีแบบนี้ด้วยเราจะได้ระวังเท่าทันคนที่จะเข้ามาแบบ
ืม อืม
ที่หวังไม่ดีกับเรา
อุ๊ยเหตุการณ์แบบเนี้ยมันมีตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่เรา
เออ
ใช
แล้ว
นะมัน่ไม่ใช่เพิ่ง
จริง
จริง
มี
ไม่งั้นคำแบบเนี้ยมันไม่ออกมาหรอกแมงดง
เออ
ใช่ค่ะ
แมงดาอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เออ
ใช่ค่ะ
สมัยตั้งแต่รุ่นนู้นแล้วอะ
ค่ะเขาเป็นเป็นคำตรงๆที่เสนอให้ด้วยยุคสมัยนี้ค่ะเสนอคำตรงๆที่มันฟังแล้วมันไม่ซับซ้อนดีกว่าผู้ฟังจะได้ติดหูง่ายๆค่ะอื่
มันก็มีทุกเหตุการณ์ ค่ะ อืม ใช
ม
และต้องบอกแบบนี้ว่าเรามี plan ไหมคะว่าคอนทรงคอนเสิร์ตหรือว่าแบบว่าไป meet and greet อะไรอย่างเงี้ย
ก็ก็มี plan อยู่ค่ะก็รอพี่ๆตอนนี้ก็มีคอนเสิร์ตมาเรื่อยๆเลยแล้ว
ค่ะ
อืม
ก็ได้ให้ไปเล่นกับน้องๆเยาวชนหลายๆหลายๆที่เลยนะคะแล้วก็มี
ค่ะ
plan ว่าถ้าแบบยอดมันกระเตื้องขึ้นมาแล้วก็มีคนติดตามมากขึ้นอะไรเงี้ยก็จะมีโครงการดีๆจัดขึ้นแน่นอนค่ะ
อืม โอ
อืมหลัง้จากกระแสเพลงนี้ออกไปปุ๊บเนี่ยก็มีคนรู้จักเราเพิ่มมากยิ่ง
ใช่ เพิ่มมาก
อืม
ขึ้นเนาะ
ขึ้นใช่ค่ะดีเลยค่ะ
ชีวิตเปลี่ยนไหมคะจากเด็กจากเด็กบ้านนอกเด็กเพชรบุรีคนหนึ่ง
ก็เปลี่ยน โห จริงๆแล้วชีวิตขิงเปลี่ยนตั้งแต่วันที่ขิงมาออกรายการแรกๆเลยค่ะ
อืม
อืม
มันมันเกิดเหตุแบบ เราไม่คิดว่าวันหนึ่งเราจะมีคนมา เออวันนี้ต้นขิงแบบอย่างนี้แล้วก็ส่งของกินมาให้หนูชอบกินอะไรส่งอะไรทุกอย่างที่เราชอบเขามาดูมาแล้วก็จัดวันเกิดให้ด้วย
อื ม
โอ
อ๋อเหมือนมา support
อย่างเงี้ยค่ะ เรา
้
เรา
ก็รู้สึกว่า เออเราเข้าใจพี่ๆศิลปินที่เขาก้าวประสบความสำเร็จแล้วเขามีแฟนคลับ support แล้วมันความรู้สึกมัน
ค่ะ
อืม
เป็นอย่างนี้นี่เองอะไรเงี้ยเราก็รู้สึก
อ๋อ
ดีใจว่าเออแบบเราก็ไม่ใช่ใครที่สำคัญนะก็เป็นเด็กคนหนึ่งเหมือนกันอะไรเงี้ยแค่
อืม
อืม
เราทำตามความฝันแล้วก็
ค่ะ
ก็คืออยากดูแลครอบครัวให้ได้อย่างเดียวอย่าง
อื
อืม
เงี้ยค่ะแล้วก็เออพี่ๆเขาเล็งเห็นในความเป็นตัวตนของเราเราก็เลยเออแบบดีใจอะค่ะอืม
ม ค่ะ คุณมีบ้านแฟนคลับ ใช่ไหมบ้านแฟนคลับใช้ชื่อบ้านว่าอะไรคะ
ชื่อบ้านต้นขิงเลยเลยค่ะ
อ๋
เอาบ้านต้นขิงเลยนะ
ใช่ค่ะ
อ
คะมี support มีแรง support มีแรงสนับสนุนส่วนใหญ่จะเป็นแม่แม่ไหม
ใช่ค่ะ เป็นแม่แม่ค่ะ
แม่แม
โอ
่
ใช่ค่ะแม่แม่ก็เมื่อก่อนตอนก่อนที่ว่าช่วงโควิดเนี่ยค่ะ
้ ค่ะ
ก็เวลาจะไปออกคอนเสิร์ตที่ไหนเนี่ยแม่แม่ก็จะเอาพวงมาลัยไปคล้องให
อ๋
โอ้
อ่าใช่
อ
้
ค่ะ
อะอ้อนแม่แม่หน่อยอ้อนแม่แม่อ้อนอ้อนพี่ๆอ้อนน้องๆหน่อย
อ่า ก็หนูก็ขอบคุณนะคะพี่ๆแม่ๆที่คอยติดตามหนูมาตั้งแต่แรกเลยนะคะที่หนูเริ่มเข้ามาในวงการนะคะแล้วก็ทุกวันนี้ก็ยังอยู่กันเหมือนเดิมเหนียวแน่นเหมือนเดิมนะคะก็ยังรักและเอ็นดูหนูคนนี้นะคะแล้วก็อยากให้อยู่กับหนูตลอดไปเลยนะคะอยู่กันเป็นแบบครอบครัวเป็นพี่เป็นน้องแล้วค่ะแล้วก็พี่ๆที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะที่ไม่รู้จักหนูด้วยก็อยากให้เข้ามาติดตามแล้วก็ดูแลซึ่งกันและกันค่ะไม่ต้องห่วงว่าหนูจะเป็นผู้รับอย่างเดียวหนูจะเป็นผู้ให้พวกพี่ๆด้วย
โอ
อ๋อแล้วถ้าเหมือนใค้รเนี่ยอยากติดตามผลงานน้องต้นขิงเนี่ยสามารถไปอัปเดตผลงานได้ที่ไหน
ค่ะ
ได้ค่ะ
ติดตามคิวตารางคอนเสิร์ตอะไรที่ได้ที่ไหน
ในอย่างอย่างในเพลงเน้นๆเนี่ยค่ะก็ฝากพี่ๆนะคะที่ยังไม่ได้ฟังกันก็ลองเข้าไปฟังใน
ครับ
YouTube นะคะของข้าวสารซาวนะคะทุกแพลตฟอร์มของข้าวสารซาวเลยช่องทางติดตามของขิงนะคะส่วนตัวแล้วก็คือชื่อทิติต้นขิงฐิติกาญเลยค่ะ T O N K H I N G T K ต้นขิงฐิติกาญเลยค่ะแล้วก็ถ้าฟังเพลงเต็มแล้ว
อ่า
ชอบนะคะมีท่าเต้นใน
อืม
TikTok ไปเต้น
cover เลย
ค่ะ
ใช่ค่ะ cover ก็ได้แล้วก็พี่ๆรายการไหนนะคะอย่าเอาเพลงของขิงไปนะคะฟรีลิขสิทธิ์เลย
อ่
โอ้อันนี้ดี
อ่า
านี่
นะ
ใช่ค่ะ
เอออันนี้ดีอันนี้โอเค
เปิดได้ของเราเปิดได้เต็มที่เลย
เปิดได้เลยค่ะ
น้องต้นขิงเราจะได้รู้กันว่าเน้นเน้นเน้นมันเป็นยังไงแล้วก็
เออ
ใช่ค่ะ
เต้นกันให้มันไปเลย
ใช่ค่ะ
เออ
เออมันต้องแบบนี้เนาะ
นะ
จริงค่ะ
จริงต้องฟรีลิขสิทธิ์เพราะ
ใช
ใช่
่
คนจะได้เปิดแล้วแพร่หลายน้องจะได้มีงานโชว์ด้วย
ค่ะ
ถูกต้อง
ใช่ค่ะ
โอ้อันนี้คือจริงมากๆนะน้องต้นขิงในเมื่อบอกแฟนคลับแล้วอยากจะบอกอะไรกับคนบนฟ้า ไม่ว่าจะเป็นน้องชายเนาะไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อ
คุณพ่อ
ก็
แล้วก็คุณ
ค่ะ แม่
คุณแม่
แม่ที่ยังอยู่อยู่ปัจจุบันอยู่
แม่ที่ยังอยู่อ่ะ
อ่า
ปัจจุบันนี้ยังก็คือ หนูก็ได้ทำตามความฝันแล้วแหละที่พ่อเคยให้ที่บอกกับหนูไว้ว่าอยากเห็นลูกสาวคนสวยเนี่ยออกรายการทีวีนะคะวันนี้หนูก็ทำตามฝันแต่มันเกินความคาดหมายที่พ่อได้วางไว้จนวันนี้หนูได้มาเป็นศิลปินหนูก็คิดว่าพ่อเห็นอยู่แล้วแหละ
อืม
แล้วก็ คือที่พ่อคอยมาเข้าฝันมาอะไรอย่างเงี้ยที่คอยเป็นห่วงหนูว่าบอกไม่ต้องเป็นห่วงนะทุกวันเนี้ยหนูก็จะทำหน้าที่ให้ดีให้ลูกที่ดีแล้วก็เลี้ยงแม่ให้มีความสุข
อืม
แบบที่สุดเลยค่ะ
อืม
อืม
คือได้คุยแล้วรู้สึกว่าน้องน้ำขิงคือความเป็นศิลปินเนาะ
คิดถึง
เนาะ
เราเจอกันครั้งแรกแต่คุยแล้วเขา smooth มากเขาลื่นมากนี่แหละความเป็นศิลปินตัวจริงบน
ใช่
ค่ะ
เส้นทางเพลงขอให้หนูเจริญเติบโตไป
ขอบ
เนาะ
เรื่อยๆนะกราบขอบพระคุณน้องน้ำขิง
ขอบคุณมากขอบคุณค่ะขอบคุณ
ขอบคุณนะคร
มากๆค่
ค่ะสวัสดีค่
ับ
ะเอาไปฟังกันนะคุณผู้ชมเน้นเน้นเน้นนะแต่อีกหนึ่งสิ่งค่ะขอเน้นเช่นกันนั่นก็คือการดูแลตัวเองแบบองค์รวมค่ะด้วยสมุนไพรเก้าชนิดด้วยกันสำหรับผลิตภัณฑ์
ะ
ดี บี ไนน์ นะคุณผู้ชมทุกการสั่งซื้อค่ะเราแถมกาแฟงาดำและเราแถมคอลลาเจนจากปลาทะเลน้ำลึกด้วยทั้งหมดนี้โปรโมชั่นสำหรับแฟนรายการสะดุดคนดังโดยเฉพาะสั่งซื้อได้ที่เบอร์ขึ้นอยู่หน้าจอค่ะ ศูนย์ สอง หก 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 เก้า สี่ ห้า หก ย้ำนะ ศูนย์ สอง หก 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 เก้า สี่ ห้า หก สแกน คิว อาร์ Code ที่ด้านหน้าจอ add ไลน์แอดสั่งซื้อได้ที่แอดมายาไลฟ์สะดวกช่องทางไหนสั่งซื้อได้ช่องทางนั้นเลยค่ะ
อ่ะสำหรับวันนี้นะครับเราทั้งสามคนรวมถึงน้องต้นขิงต้องขอตัวลา
ค่ะ
ค่ะ
ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ